สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาไปดูการใช้งานจริงของเลื่อยโซ่ยี่ห้อโปโลกันครับ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์สองจังหวะ หนึ่งลูกสูบ ศูนย์จุดเก้า แรงม้า บาร์ยาว สิบเอ็ดจุดห้า นิ้ว เราจะมาลองตัดไม้เนื้อแข็งอย่างต้นโกงกางดูกันนะครับ ต้นนี้เป็นต้นโกงกางสด ลำต้นหนาประมาณ หกเจ็ด นิ้ว ตัดได้สบายๆเลยครับ ส่วนต้นนี้ยืนต้นตายนานแล้วนะครับ เนื้อไม้จะแข็งกว่า เดี๋ยวเรามาลองกันดู คือปกติเลื่อยขนาดนี้จะเหมาะสำหรับงานเล็กๆมากกว่านะครับ ตัดกิ่งไม้เนื้ออ่อน หรือว่าท่อนไม้ขนาดไม่ใหญ่มาก แต่ว่าวันนี้เรามาลองใช้แบบสุดความสามารถของมันเลย ทั้งแข็งทั้งหนาเลยครับ แต่ก็สามารถตัดขาดได้ ขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ